วันที่หนึ่งกันยายนค่ะ พี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวได้เฮนะคะ และพี่น้องเกษตรกร สิบสี่จุดห้า ล้านคนก็ได้รับการโอนเงินช่วยเหลือด้วยเช่นกันส่วนการจ่ายเงินในวันที่หนึ่งกันยายนนี้พี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศ พี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐฟังด่วนเลยค่ะ รวมไปถึงการจ่ายเงินพิเศษในกลุ่มผู้สูงอายุนะคะ ผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ และก็ความคืบหน้าในการลงทะเบียนนะคะ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนรอบใหม่ จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ได้อย่างไรได้วันไหนติดตามกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศนะคะ วันนี้มีข่าวดีหลายเรื่องมาฝากพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรชาวนา ล่าสุดค่ะก็ได้รับข่าวดีนะคะธกสยืนยันว่าจะมีการประชุมบอร์ดธกส ในวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จะถึงนี้ แล้วก็เตรียมเคาะจ่ายเงินนะคะ ในส่วนของทางธนาคารธกสให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั้งหมด ห้า รอบ ในวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้จะเป็นรอบแรกที่จะมีการจ่ายเงิน แล้วก็เป็นการยืนยันจากคุณฉัตรชัยศิริไลนะคะ คุณผู้ชมเปิดเผยการประชุมครม.ว่าธกสมีสภาพคล่องในการจ่ายเงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั้งกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปัง แล้วก็เกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปี เกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปลังค่ะคุณผู้ชม แปดจุดห้า แสนครัวเรือนที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรไว้วันที่ หนึ่ง กันยายนนี้จะได้รับเงินรอบแรก แบ่งการจ่ายเงินทั้งหมด ห้า รอบวงเงิน เจ็ดพัน กว่าล้านบาทนะคะและในส่วนของธกสตอนนี้อยู่ระหว่างการเตรียมประชุมจากคณะกรรมการบอร์ดธกสในวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และก็ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมส่งเสริมการเกษตรเนี่ยแหละค่ะจะมีการส่งรายชื่อในส่วนของเกษตรกรที่มีการขึ้นทะเบียนปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรไว้นะคะ และส่งให้กับทางธนาคารธกสดำเนินการจ่ายเงิน ห้า รอบตามแผนการจ่ายเงิน และจะดำเนินการภายใน สาม วันทำการที่จะจ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปลังนั่นเองค่ะ ซึ่งคุณฉัตรชัยศิริไลยืนยันชัดเจนเลยนะคะว่าวันที่ หนึ่ง กันยายนนี้แบ่งการจ่ายเงินนะคะ ในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรรอบแรกและก็จะมีทั้งหมด ห้า รอบค่ะขณะเดียวกันค่ะในส่วนของพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปี ประมาณราวๆอยู่ที่ สี่จุดหกสาม ล้านครัวเรือนค่ะในส่วนของงบประมาณนะคะ สภาพคล่องทางการเงินของทางธนาคารธกสพร้อมจ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นช่วงนี้เกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังหลายพื้นที่มีการประชาคมไปแล้ว ที่กำลังปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรนะคะ อย่าลืมปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรให้เป็นปัจจุบัน ในส่วนของเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีค่ะ แจ้งวันเก็บเกี่ยวไว้นะคะ ก็จะโอนเงินตามช่วงระยะเวลาดังกล่าว หรือคาดว่าประมาณเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วก็การจ่ายเงินทั้งหมด ห้า รอบ ทะเบียนเกษตรกรต้องตรงกันกับบัญชีธนาคารของทางธนาคารธกสจะมีการจ่ายเงินให้ ไม่อยากกลายเป็นกลุ่มตกหล่นตรวจสอบเช็คสิทธิ์บัญชีแล้วก็ทะเบียนเกษตรกรให้เรียบร้อยค่ะ มาแน่นอน หนึ่ง กันยายนนี้นะคะ รอบแรกจ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาค่ะ ส่วนวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพั ห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับพี่น้องประชาชนนะคะ ในกลุ่มผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สิบสี่จุดห้า ล้านคน ที่ใช้จ่ายผ่านบัตรประจำตัวประชาชนรูดซื้อสินค้าผ่านร้านค้าธงฟ้าประชารัฐ ก็จะได้รับสิทธิ์ในการช่วยเหลือด้วยเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นวงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค สามร้อย บาท ส่วนลดค่าก๊าซหุงต้ม แปดสิบ บาทนาน สาม เดือน และค่ารถโดยสารประจำทาง แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ในส่วนของการลดภาระค่าครองชีพอย่างเช่นค่าน้ำค่าไฟ รวมจ่ายต่อเดือนต่อสิทธิ์นะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้า บาท วันที่ หนึ่ง กันยายนนี้กางกระเป๋ารอการโอนเงินแล้วก็ใช้จ่ายได้เลยสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั่นเองค่ะ และนอกจากนี้ค่ะ ในเดือนกันยายนก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป แล้วก็เป็นผู้สูงอายุนะคะ ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐค่ะ เดือนละ หนึ่งร้อย บาท จ่ายย้อนหลังให้เลยนะคะ ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายทุกๆท่าน อย่าลืมตรวจสอบเช็คสิทธิ์วงเงินสถานะในการโอนเงินนะคะ แล้วก็การโอนเงินจะมีทั้งหมด สาม รอบด้วยกันค่ะ แล้วก็โอนครั้งเดียวไม่มีการแบ่งจ่าย ที่เกิดก่อน พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ก็จะโอนเงินในวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ใครที่เกิดในปี พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ถึง พศสองพันห้าร้อยสอง ก็จะโอนเงินในวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่วนใครที่เกิดใน พศสองพันห้าร้อยสาม ถึง พศสองพันห้าร้อยแปด ก็จะโอนเงินในวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยเช่นกัน โดยจะมีการแบ่งการจ่ายเงินตามวันเดือนปีเกิดผู้สูงอายุท่านไหนที่เกิดก่อนวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยแปด รับไปเลย แปดร้อย บาท ผู้สูงอายุท่านไหนที่เกิดในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยแปด รับไปเลย เจ็ดร้อย บาท แล้วก็ผู้สูงอายุที่เกิดในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยแปด รับไปเลย หกร้อย บาท แล้วก็ผู้สูงอายุที่เกิดในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยแปด รับไปเลย ห้าร้อย บาท แล้วก็ผู้สูงอายุที่เกิดในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยแปด รับไปเลย สี่ร้อย บาท แล้วก็ผู้สูงอายุที่เกิดในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยแปด รับ สามร้อย บาท แล้วก็ผู้สูงอายุที่เกิดในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยแปด รับอยู่ที่ สองร้อย บาท แล้วก็ผู้สูงอายุที่เกิดในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยแปด รับอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ นอกจากนี้สำหรับใครที่สอบถามเข้ามาในเรื่องของประเด็นที่ลงทะเบียนทำบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ไม่ต้องลงทะเบียนแต่ทุกคนจะต้องทำอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมล่าสุดนะคะมีการประกาศจากทางกระทรวงการคลังโดยท่านปลัดกระทรวงการคลังคุณลวรณแสงสนิทนะคะ ที่มีการพูดถึงแนวทางในการออกแบบ Negative Income Tax ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ จากกรมสรรพากร ซึ่งตามหลักการแล้วนโยบายนี้นะคะ ทุกคนจะต้องเข้าสู่ระบบภาษีค่ะ เพื่อจะได้รู้ว่าคนนี้มีรายได้น้อย คนนี้มีรายได้มาก คนนี้มีรายได้มากก็ต้องเสียภาษีให้กับทางรัฐบาล ส่วนคนที่มีรายได้น้อย รายได้ไม่ถึงเกณฑ์ก็จะได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐตามความเหมาะสม ตอนนี้ทางกระทรวงการคลังมีการพัฒนาฐานข้อมูลขนาดใหญ่ ครอบคลุม หกสิบ ล้านคนทั่วประเทศนะคะ แล้วก็ หกแสน กิจการทั่วประเทศ แล้วก็มีการเชื่อมโยงไปแล้วนะคะ กับกระทรวงสาธารณสุขในเรื่องของระบบสาธารณสุข ในการดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนสวัสดิการตรงนี้รวมไปถึงกรมสรรพากร กรมสรรพสามิต แล้วก็กรมศุลกากร เพื่อจัดสวัสดิการดูแลในเรื่องของภาษีดูในเรื่องของภาษีให้ครอบคลุมมากขึ้น ซึ่งคนไทยก่อนหน้านี้มีรายได้น้อยรายได้ไม่ถึงเกณฑ์ไม่ต้องเสียภาษี แต่ปัจจุบันนี้ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ทุกคนจะต้องยื่นภาษีนะคะ จะรายได้น้อยจะรายได้มากก็ต้องยื่นภาษีเพื่อเตรียมความพร้อมในการรับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ และก็ช่วยเหลือตรงจุดตรงเป้าหมาย และก็ตรงใจในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝากนะคะ สามเรื่องเด่นเลย หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้เจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ